สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้ำอยู่ที่งานรับสร้างบ้านและวัสดุ EXPO สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งในปีนี้พิเศษกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาค่ะ เพราะงานวันนี้จัดขึ้นเพื่อฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี สมาคมธุรกิจรับสร้างบ้าน ที่มาพร้อมกับสโลแกน จัดใหญ่จัดเต็ม อยากสร้างบ้านต้องมางานนี้ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าภายในงานเขาจัดใหญ่จัดเต็มจริงๆค่ะ เพราะมีบริการรับสร้างบ้านและวัสดุก่อสร้างให้เลือกเพียบ พร้อมกับรวบรวมบริษัทรับสร้างบ้านชั้นนำ ซึ่งหนึ่งในบริษัทชั้นนำนั้นก็คือบริษัท Ch.Roek Home Builder นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราพาไปรับชมภายในงานกันดีกว่าค่ะ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กันที่บูธของ Ch.Roek Home Builder แล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าบรรยากาศภายในบูธของเราค่ะ มีแบบบ้านให้ทุกท่านได้เข้ามารับชมหลากหลายสไตล์มากมายค่ะ และเราแบ่งออกเป็น สาม จุดแบบชัดเจน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่จุดแรกกันก่อนเลยค่ะ สำหรับจุดนี้ค่ะเป็นจุดเปิดตัวแบบบ้านใหม่นะคะ Grand Hill Series Collection บ้านหรูมีสไตล์ค่ะ ออกแบบมาเพื่อคนรุ่นใหม่ที่ต้องการบ้านที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ สวยหรูทุกกาลเวลามีทั้งสไตล์คลาสสิก โมเดิร์น ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันสำหรับทุกคนในครอบครัวค่ะ และไฮไลท์ของเราสำหรับซีรีส์นี้นะคะ ขอแนะนำเป็น The Glampton ศูนย์หนึ่ง พื้นที่ใช้สอย ห้าร้อยสี่สิบ ตารางเมตร ขนาด เก้า ห้องนอน เจ็ด ห้องน้ำ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า ล้านบาท แต่ถ้าจองภายในงานรับส่วนลดสูงสุด ห้าแสน บาทด้วยกันค่ะ และต่อมาจุดที่สอง กับแบบบ้านยอดนิยม ซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดช็อก ว้าวมากๆ และคุ้มที่สุดในเวลานี้กับโปรเหมายกหลังราคาเดียว สองจุดเก้าเก้า ล้านบาท กับแบบบ้านถึง สี่ แบบพร้อมกับห้องนอนมากถึง สี่ ห้องนอน และของแถมมากกว่า สิบสอง รายการด้วยกันค่ะ แต่ถ้าแบบบ้านโซนนี้ยังจุใจไม่พอ เราไปกันที่จุดสุดท้าย จุดที่สามมาถึงตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกรับชมแบบบ้านเพิ่มเติมได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบบ้านหนึ่งชั้น แบบบ้านหนึ่งชั้นครึ่ง แบบบ้านสองชั้น แบบบ้านสามชั้น หรือโฮมออฟฟิศซึ่งมีให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย แบบเลยทีเดียวค่ะ ถ้าหากอยากดูแบบบ้านหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถแวะมาเยี่ยมชมกันได้นะคะ ภายในงานก็จะมีกิจกรรม ส่วนลดและของแถมอีกมากมาย และแอบกระซิบบอกนิดนึงค่ะ ว่าถ้าจองสิทธิ์ก่อสร้างภายในงาน กับบริษัท Ch.Roek Home Builder เรามี หก ดีลพิเศษที่รอคุณอยู่ ใครอยากได้รีบมาเจอกันนะคะ